บทเพลงกล่อมเด็กแห่งประวัติศาสตร์เมืองนครศรีธรรมราช ในยุคที่ญี่ปุ่นครองเมือง ย้อนกลับไปในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ยุคที่ญี่ปุ่นครองเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งได้ถือกำเนิดบทเพลงกล่อมเด็กบทหนึ่งขึ้น ทุกท่านเคยได้ยินกันไหมคะ ที่ร้องว่า ไก่อูกเหอ ไก่อูกหางลุ่น ข้าหลวงญี่ปุ่น ทำวุ่นจับเด็ก จับเอาแต่สาวๆ บ่าวๆไปทำมหาดเล็ก ญี่ปุ่นจับเด็ก วุ่นทั้งเมืองนครเอ่ย บทเพลงกล่อมเด็กบทนี้ สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองของชาวนครศรีธรรมราช ที่มีต่อผู้ปกครองชาวญี่ปุ่นในเวลานั้นได้เป็นอย่างดี ซึ่งบรรจุเรื่องราวของความหวาดกลัว จากการปกครองของญี่ปุ่น แสดงถึงความฝังใจ และการส่งต่อความทรงจำข้ามรุ่น ถ่ายทอดประสบการณ์ความทุกข์ความไม่สบายใจ แต่ก็ถูกทำให้ซอฟท์ลง ด้วยท่วงทำนองและรูปแบบของกลอนกล่อมเด็ก แต่ยังคงความจริงเชิงอารมณ์ไว้ครบถ้วน เป็นการต่อต้านเชิงสัญลักษณ์ที่ไม่ได้แสดงออกตรงไปตรงมา แต่ใช้การเล่าผ่านวัฒนธรรมพื้นบ้าน เพื่อรักษาความทรงจำของคนในท้องถิ่น และเป็นอุทาหรณ์ให้คนรุ่นหลัง เพราะฉะนั้นกลอนกล่อมเด็กบทนี้ สะท้อนถึงความทรงจำอันเจ็บปวดของชาวนครศรีธรรมราช ต่อการเข้ามาปกครองของญี่ปุ่น โดยใช้ภาษาพื้นบ้านที่เรียบง่าย แต่มีพลัง ถ่ายทอดอารมณ์ความไม่พอใจ ความหวาดกลัว และความโกลาหลที่เกิดขึ้นในยุคนั้น ผ่านรูปแบบวัฒนธรรมที่ผูกพันกับชีวิตประจำวัน อย่างเพลงกล่อมเด็กทำให้กลายเป็นพยานทางวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ที่สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน เป็นคำเตือนเงียบๆจากบรรพชนว่า ครั้งหนึ่ง เมืองนครศรีธรรมราชเคยผ่านคืนวันอันหวาดกลัว ภายใต้เงาญี่ปุ่น อนุชนรุ่นหลังก็ควรจะรักและสามัคคีกันไว้ เพราะกว่าจะมีวันนี้ได้ ดินแดนแถบนี้เคยอาบนองไปด้วยเลือด